สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทัวร์แต่ไม่เห็นหน้านะวันนี้ อืมขอทัวร์สวน ฟึบนี่มีเนี่ย ก็มีต้นไม้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมา เฮ้ยตรงนี้เรามีเย็น ขอทำที่แสงมัน ถ่ายตอนแดดแรงด้วย ไม่ได้นะ ฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้เน้นๆนะฮะ นี่อันนี้หนามเยอะ ร้อน นี่นะคะ ดูสวยสวย ให้ดูดอกไม้ นี่นะคะก็มี ต้นไม้เยอะเลย อ่า นี่ อึบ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  แล้วก็มีอ่างหนึ่งบ่อนี่ ฟุบ แล้วก็มีเยอะเลยฝั่งนี้ก็มีนะ โอ้โหมีฝั่งเดียวไม่ใช่ฟุบ เผ็ดเผ็ดแล้วค่ะ อืมมีต้นนี้ด้วยนะ ฮูฮู ฮูฮู นี่นะคะก็มีต้นว่านหางจระเข้แล้วก็ มีตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
ฮึ
แล้วทำไมเอาดอกไม้เก็บ
<laughs> ไว้ไงจะให้แม่นี่
นี่มีดอกเข็มมันเกิดชีด้วยเห็นไหม
เอาดอกชวนชมเลย
นี่มีดอกเข็มสีเหลืองด้วยปกติไม่ออกนะ
นี่ค่ะวู
นี่ดอกเข็มมันจันทร์สีเหลือง
นี่
จะดูไหม
นี่
เห็นไหม
นี่จ้ะเสียงอะไรอ่ะ
นกเลย
ไหนอ่ะ
อะไร
ไหนอะดอกอะไรสีเหลือง
เนี่ยดอกเข็มสีเหลืองนี่เห็นเห็นดูเห็นไหมเนี่ย
ฮะดอกเข็มสีเหลือง แล้วก็มีดอกเข็มสีแดง ตรงนี้นะคะ
สีชมพูนี่
อันนี้สีแดงทั้งแถวเลยนะ ก็ขอ นี่นะ มีอีกเยอะเลย มันก็ตรงนี้นะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย